ผู้บริหารช่องค่ะ
อ่า
ก็เป็นเหมือนกับ คนคนหนึ่งที่ดูว่าละครควรจะไปแนวไหนอะไรประมาณนั้น
แล้วพี่แจงล่ะคะ
ถ้าพี่ตอบผิดเตือนด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวงงๆใช่ไหม
เล่นเป็นป้าแก้วค่ะ ในเรื่องก็เป็นโปรดิวเซอร์ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
อุ้ยรอดตัวพอคำถามนี้มาปุ๊บแอมแปร์หันมา
แอมแปร์ปุ๊บเห็นอยู่
กระซิบกับพี่ว่า พี่เราเป็นอะไรกันนะเออแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่เป็นโปรดิวเซอร์ถูกป่ะ อ่ะแอมแปร์เป็นอะไร
คุณแปรอะ ถูกเอาตอบไม่ถูกเลยนะคุณแอมแปร์
ของเราแบบไหนแบบนั้นเลยเนาะ
ใช่ แล้วแต่ละคนแต่ละท่านขอเลยแล้วกันอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องดูเรื่องนี้ค่ะ
ขอคิดก่อนได้ไหม
ครับได้งั้นผมขอเป็นตัวแทนถึงท่านนะในเซตนี้พี่เปิ้ลแล้วกันพี่
พี่เปิ้ลพี่บอกแล้วใช่
อ๋อพี่เปิ้ลเปิดมาแล้ว
พี่บอกว่าขอคิดก่อน
ไหนพี่ก็คิดแล้ว ไม่ได้
ไหนๆพี่ก็ได้คิดแล้ว
เชิญเลยครับพี่ครับทำไมต้องดูครับเรื่องนี้
ครบเครื่องเรื่องดารา
นี
นี่่ครบจริงๆใช่แล้วไม่ธรรมดานะคะแต่ไม่ได้แค่สี่ท่านนี้ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าเดี๋ยวเรามีอีกหลายๆท่าน
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ในนี้หมด ได้
แต่ว่าเกรงใจเหลือเกินเดี๋ยวให้ถ่ายภาพก่อน
นะเดี๋ยวถ่ายภาพชุดนี้ก่อนถ่ายภาพชุดนี้ก่อนครับ
ถ่ายภาพก่อนใช่แต่เกรงใจเหลือเกินเพราะว่ากลัวว่าถ้าเชิญมาอีกเนี่ยอาจจะไฮดรอลิกหล่นลงไปข้างล่าง
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเป็นเซตๆนะครับในเซตนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่แจงพี่เปิ้ลนะครับพี่เบญจราทิตแล้วก็น้องแอมแปร์ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ ใน เซตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับฝากพี่ๆดูแลด้วยนะครับ นะคุณส้วมนะครับคุณรัศมีแขนะครับคุณตุ๊กนะครับคุณมิกนะครับเรียนเชิญเลยครับ พูดคุยกันในเรื่องนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติเรามาจริงๆนะฮะในวันนี้
แล้วขอเรียนเชิญพี่อุ๋ยบูดาเปสต์ด้วยนะคะ
พี่บุดาเปสต์ด้วยครับเรียนเชิญครับ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทั้งสี่ท่านด้วยนะคะขอบคุณคุณ
ขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่เปิ้ลพี่เบนนะครับพี่แจงครับแฟนท่านจริงๆนะเพราะเดี๋ยวละครเราออนพรมพอดีนะฮะเดี๋ยวงั้นขอเชิญพูดคุยเพิ่มเติมพี่ตุ๊กมาแล้วนะครับ
ใช่ เชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญพี่อุ๋ยครับพี่อุ๋ยรับบทแบบไหนยังไงครับพี่
ก็ผมเป็นแรปเปอร์ครับในเรื่องครับจัดปาร์ตี้ครับ
ปาร์ตี้ร้อนแรงกับไฟเออร์เลยนะครับวันนี้
ครับผมครับ
สนุกสนานแน่นอนเป็นตัวเอง
ใช่ครับเละเทะ เละเทะมากครับเละเทะเป็นตัวเองครับแต่ว่าปาร์ตี้มันสนุกมากครับ
ครับผม
คือไม่ต้องดูบทเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ต้องดูบทเลย
ใช่ครับ
เล่นไปเรื่อย
ใช่ครับเล่นไปเรื่อยครับแล้วแต่พี่เคนบอกเลยครับ
ๆค่ะแล้วคุณส้วมเหรอคะ
ผมเป็นเลขาพี่เปิ้ลครับ
อ๋อเลยค่ะพี่เปิ้ลอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนพี่เปิ้ลมีเลขาสองคนเหรอ
สองคน
อ้าวต้องเป็นฉันสิฉันเนี่ยแขรับบทเป็นเลขาพี่เปิ้ล
ใช่ สองคน
แต่ในบทมันคือคนเดียวนะ
ไม่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เอาสรุปเธอเป็นเลขาด้วย
ใช่
อ๋อตามนั้นค่ะ
ตอนแรกเลยครับเดี๋ยวได้ดูแล้วครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวได้ดูนะ
ใช่ไหมครับสไตล์ประมาณนี้เลยเลขาก็ทะเลาะกันแบบนี้แน่ๆนะผมว่า
มีเลขาสองคน ใช่บูว่า
นะแต่จิกกัดกันตีกันนะ
พี่ตุ๊กเหรอคะ เป็นอะไรคะ
เป็นพิธีกรชื่อดังระดับซุปตาประมาณน้องบูมอะค่ะ
โอ้
โอ้เขิน
ขอบคุณค่ะโอเค
แต่สวย กว่าเยอะอะไรประมาณนี้ดูดีกว่าเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม
สงสัยต้องไปเล่นเรื่องนี้ด้วยแล้วนะเอาจริงๆนะงั้นขอตัวแทนหน่อยดีกว่าสักหนึ่งคนในกลุ่มนี้ว่าทำไมถึงต้องดูละครเรื่องนี้คะ
ทำไมคะพี่ก้องแหมพูดอย่างนี้มาพูดเองไหมครับพี่ ก็อยากให้ดูฮะถือว่าอย่างที่บอกแหละเอาแค่3คำไม่ใช่เหรอ
เอาหลายคำก็ได้
ทำก็ได้ครับ
โดยส่วนตัวแล้วขอเกริ่นก่อนเป็นคนที่ดูอุ้มรักทุกปีเป็นคนที่ดูครูกุ๊กทุกปีและดีใจมากทั้งพี่เคนพี่หน่อยวันนี้จะมาแบบว่า
ครับ
โคจรกลับมาหากันอีกถ้าใครไม่ดูพวกคุณพลาดมากแล้วค่ะ
นี่สุดยอดครับปรบมือด้วยครับ
ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมดูนะคะเดี๋ยวให้กลุ่มนี้ถ่ายภาพกันนะคะ
นี่คือการันตีจากเหล่านักแสดงเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตในเซตต่อไปด้วยนะครับ
แล้วก็ ใช่แล้วนะคะอีกหนึ่งกลุ่มของเรานะคะเป็นนักแสดงที่เรียกได้ว่ามาสมทบแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างเสียง หัวเราะรอยยิ้มและความสนุกสนานให้กับละครเรื่องนี้นะคะ คุณแพทย์ณปภานะคะคุณคริสหอวังนะคะแล้วก็คุณเชอรี่เข็มอักษรค่ะ
เรียนเชิญครับฝากพี่ๆนะครับดูแลทีมนักแสดงของเราด้วยนะครับเพราะว่า บันไดค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่แล้วนะคะเชิญนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ แหมเดี๋ยวทีมงานว่ายังไงจ๊ะน้องแพทอยู่ไหมเอ่ย
น่าจะ
นะครับโอเค
ตอนนี้มาถามเลยดีกว่านะคะพี่เชอรี่
ได้ครับ
พี่หายจากหน้าจอไปนานมากเขาอ้อนยังไงให้พี่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งคะ
ไม่ทันอ้อนอะไรเลยค่ะเขาโทรมาก็ตกลงปรงใจไปเฉยเลยค่ะ
เหรอคะ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หายจากจอทีวีไปนานขนาดไหนคะ
ประมาณเท่าไหร่7 ปีเนาะตั้งแต่กระทิง
ใช่ตั้งแต่เรื่องเสือสิงห์กระทิงและหงใช่ไหมฮะกระทิงกับพี่เคน
ใช่ค่ะ
โอ้ย 10ไหม
ใช่
นะ
เจ็ด
ใจเย็นดู
คุณคะ
นะ
เล่นให้พี่
คือถ้ารวมถ่ายทำด้วยเนี่ยอาจจะถึงนะครับรวมถ่ายทำด้วยก็นานอยู่คราวนี้ก็ได้กลับมาเจออีกแล้วนะจ๊ะ ในเรื่องเราเป็นใครยังไงครับพี่ครับในเรื่อง
พี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวเอง
เป็นตัวเองในเรื่องนี้เป็นตัวเองกันหมดเลย
แล้วแต่ครับจะ
เล่น
นะ
มีสองรูปแบบบางคนเป็นตัวเองบางคนก็เป็นนักแสดงรับเชิญ
นี่ก็เป็นนักธุรกิจหญิงแน่เลยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยใช่ไหมนี่
อ๋อ
เดี๋ยวต้องดู
ต้องรอดู
ต้อง ดู
แต่
ความลับเยอะ
นั่นน่ะดิต้องรอติดตามแล้วอย่างของพี่คริสอะคะ
ครับ พี่คริสครับ
เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็น character ชื่อเจนนิเฟอร์ค่ะ
อ๋ออินเตอร์
อินเตอร์
นี่
เอ้ยขอโทษค่ะอะไรนะคะ
เป็นหมวยอินเตอร์ในเรื่อง
ค่ะเป็นคนสิงคโปร์ไหมพี่เคน
ใช่ครับเป็นสาวสิงคโปร์ที่
เป็นลูกครึ่งไทย
เป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็
คนเขียนบทอาจจะจำไม่ได้ หลาย character
อันนี้ ใช่ใช่ นั่นแหละ
อันนี้
แต่คู่นี้เคยเล่นด้วยกัน
ไม่ใช่ เคยเล่นค่ะ
ใช่ใช่
แล้วต้องมากำกับกันนี่ยังไงคะเราเชื่อเขาไหมคะ
เชื่อทุกอย่างค่ะไม่มีสิทธิ์เถียงอยู่แล้วค่ะ
เออ
ทุกอย่างก็ลงตัวเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นตัวเราด้วยถูกไหมอย่างที่พี่เคนบอกใน
ไม่
บท
คนนี้เขาเป็นตัวละคร
ของคนนี้ไม่เลยเปลี่ยนเลย
อันนี้เป็นตัวละครไงอัน
คนนี้เป็นตัวละคร
ว้าวไหมครับ
นี้เป็นตัวเองอะไรเงี้ยใช่
อันนี้เป็นตัวเองว้าวไหมว้าวไหม
คำถามแรกคือ พี่ อย่าให้หนูเป็นตัวร้ายนะหนูไม่สามารถแทรกพี่แอนกับพี่เคนได้จริงๆเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ขวัญของประเทศไทยนะอย่าให้หนูโดนว่านะ
อ๋อ
ใช่ใช่พี่พูดอย่างนั้นจริงๆพูดอย่างนั้นจริง
ค่ะ หนูบอกพี่เอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าหนูไปแล้วถ้าเกิดว่าหนู ต้องแทรกพวกพี่อ่ะขอหนูเป็นตัวอื่นได้ไหมคะ
โอ้น่ารักมากเลยนะ
แต่สรุปแล้วก็คือแทรก
แซ่ แล้วทำได้ไหมทำได้ด้วย
ไม่ใช่แล้วพี่เคนบอกว่าไม่ได้แทรกแต่มาทำให้มันรู้สึกอันตรายนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า
เบาๆเบา
ต้องสเปคนี้เลยถึงจะสามารถแบบมีพลังในการแทรกได้ถูกไหมพี่
ให้หนูแทรกได้
อ้าวไม่งั้นคนดูไม่เชื่อนะ
ใช่ถูกไหมฮะ
ว่าอยู่จะมีบุคคลที่สามเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องเป็นใครสักคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ต้องสเปคนี้สุดยอดเลย
ดูเนี่ยอันตรายนะนางอันตรายนะ
นี่ เห็นไหม
นางเข้าฉากทีไรอันขึ้นทุกทีเลย
โอ้ไม่ทัน
อันตรายไหมอันตรายไหม
มาก
อันตรายไหม
พี่เคน
ๆพี่คะ
โอ้
ไม่ใช่อะไรเลยคนเดียวที่มองอ่ะยื่นตัวออกมาเลยนะคะ
เมีย เอาไปไหนอะ
เมื่อกี้อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนะที่พี่เคนบอกอันตรายไหมหมายถึงพี่ใช่ไหม
อันตรายแล้วเคนนะอันตราย
หมายถึงพี่เคน
หมายถึงคริสหมายถึงคริส
แล้ว
นะโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันดีกว่าครับถ่ายภาพร่วมกันก่อนครับ
เนาะอ่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหความประทับใจฝากพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้ยังมีซุปตาเยอะแยะมากมายเลยนะที่รับเชิญในประเทศไทยของเรานี่คือเรียกได้ว่าคับคั่งเลยค่อยไปดูเอาในละครแล้วกันเนาะ
แล้วละครเรื่องนี้มีคอนเซ็ปต์ด้วยนะครับว่าเป็นละครที่สุดแห่งปีที่จะคืนกำไรให้กับคนดูแน่นอนนะครับอันนี้เป็นแค่สัมภาษณ์เท่านั้นเองเดี๋ยวเราชมกันคืนนี้
ยังไงคะ
ครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมีการถ่ายภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ใช่แล้วนะคะขอบคุณพี่คริสแล้วก็พี่เชอรี่ด้วยนะคะและจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะนักแสดงที่มาแสดงความยินดีกับเรานะคะกับละครเรื่องซุปตา2550นะคะ
ครับ คือดังๆกว่านี้ได้นะจ๊ะขอบคุณมากครับ ยิ้มสวยๆแล้วหล่อเลยครับตอนนี้ขอขอบคุณนะครับช่างภาพท่านไหนถ่ายเดี๋ยวยกมือให้เราหน่อยนะจ๊ะพี่จะได้เห็นในกล้องเดียวกันนะฮะ โอเคตรงกลางนะครับเรียบร้อยไหมครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้วยจ้า
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณเกศวรินทร์นะคะน้องพลวัฒน์นะคะน้องยี่หวาปริยาการนะคะน้องแพรฉัตรธริกานะคะแล้วก็น้องเมนิสาชนนะคะ ถ่ายภาพเสร็จนะคะ เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ สาวสวยของเรามาแล้ว
เชิญนะครับ โอเค ระวังท่านนะครับน้องๆเราทุกคนระวังท่านด้านหน้าเวทีนะจ๊ะ
เชิญเลยนะคะ จริงๆเนี่ยกลุ่มนี้ต้องขอสัมภาษณ์คุณเกศวรินทร์นะเพราะว่าเขาเป็นซุปตารุ่นพี่นะ
ต้องพูดหน่อย ตอน ใช่ตอนนี้ถือเป็นรุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่แล้ว
ใช่
น้องชายผมนี่รุ่นใหญ่แล้ว เดี๋ยวขอเปิดไมค์ให้น้องเกรซด้วยนะครับ
อยากให้พี่เกศช่วยอวยพร สำหรับละครเรื่องซุปตา2550หน่อยคุณเฝ้ารอไหมคะเห็นคุณบอกว่าคุณเฝ้ารอมากกับละครเรื่องนี้
ครับ นี่ละครจะมาแล้วเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ก็
รีบ
โอเคจริงๆอ่ะไม่ต้องอวยพรอะไรเยอะเลยคือไม่ว่าจะเป็นแค่เคมีของพี่เคนพี่แอนไม่ใช่แค่สองคนนี้เท่านั้นเมื่อกี้นั่งดูแบบสัมภาษณ์แต่ละคนอ่ะฮามากอ่ะ
เพลินเนาะ
เพลินมากคือเนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูละครเรื่องนี้และที่สำคัญอยากฝากพี่ๆน้องๆอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนแล้วก็พี่ๆนักข่าวช่วยเชียร์ละครซุปตา2550ด้วยนะครับ
ยอดเยี่ยมขอเสียงปรบมือด้วยครับทุกคนครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเหมาะสมกับการเป็นรุ่นใหญ่ของเราในวันนี้นะครับคุณเกรซนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
แล้วผลงานละครก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับทั้งน้องๆนะทุกคนที่ เดินหน้านะครับลุยกับงานละครในทุกๆส่วนนะฮะที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขนี่คือสิ่งที่เรา
ใช่แล้ว ค่ะ
ต้องการนะครับเพียงแค่เห็นรอยยิ้มของทุกท่านเราก็มีความสุขแล้วครับ
และขอต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะเบื้องหลังความสำเร็จนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณสุรินทร์นะคะกิติยาพงษ์พันธ์นะคะ
ท่านดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์นะครับขอเรียนเชิญคุณปิ่นกมลมาลีนนท์ครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็
SVP และขอเรียนเชิญคุณสมรักณรงค์วิชัยครับรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักผลิตรายการครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนี้ครับจะเป็นการขอบคุณและมอบนะครับของที่เรามีการประมูลกันนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนี้4 ท่านด้วยกันครับ
ใช่แล้วนะคะ
นี้คุณสุรินทร์อยู่กับเราแล้วนะครับคุณสมรักนะครับมาอยู่กับเราแล้วนะครับ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยนะคะว่า ท่านผู้บริหารเนี่ยอุตส่าห์ให้เกียรตินะคะมาแสดงความยินดีนะคะคุณดิวนะคะเชิญเลยนะคะคุณดิวสวัสดีนะคะ
คุณปิ่นกมลมาแล้วนะครับ นี่คือผู้บริหารและทัพนักแสดงของเรานะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่ร่วมประมูลเป็นนาฬิกาย้อนวันวานนะครับกับซุปตา2550นะครับของนักแสดงทั้ง4ท่าน
ค่ะ
สุดยอดไปเลย เริ่มต้นท่านแรกเลยนะครับที่เป็นผู้โชคดีของเรานะฮะ โอเคครับผมอนุญาตถ่ายช็อตนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากพี่ทีมงานนะครับ standby น้องๆทั้ง4ท่านด้วยนะครับ นาฬิกานะครับที่มีการประมูลมีของคู่น้องมีนแล้วก็น้องมิ้นนะครับมีของคุณอเล็กซ์ Teeradetch มีของพี่เคนนะครับแล้วของน้องเจมส์มา โอ้ประมูลกันไปด้วยมูลค่าที่สูงมากๆขอบคุณจริงๆครับ
ใช่แล้วนะคะ ได้ภาพกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณนะคะ คุณสมรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณมิวด้วยนะคะ แต่ว่าขออนุญาตคุณสุรินอยู่กับเราก่อนนะคะ เพราะอย่างที่พี่เดียวบอกนะคะว่าเรามีกิจกรรมนะคะ
ครับ
กับการประมูลนะทั้งทำบุญด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ร่วมสนุกนะคะ กิจกรรมนี้ของเรานะคะ ซึ่งเราจะมีการมอบรายได้นะคะ ให้กับมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงนะคะ เป็นการประมูลนาฬิกา charity ย้อนเวลาแห่งความทรงจำกับเหล่าซุปตา2550 นั่นเอง
ครับ ถูกต้องครับน้องบูมครับเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมเนี่ยมีพิมพ์เข้ามากันเยอะในหลากหลายโซเชียลนะครับเราเวลาลงวิดีโอลงภาพเนี่ยแฮชแท็กให้เราด้วย
ใช่ อย่าลืมด้วยแล้วกันนะคะสำหรับแฮชแท็กของเรานะคะ
นะครับมี2แฮชแท็กนะที่เป็นแบบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
ค่ะ ถูกต้องซุปตา2550 EP 1 วันนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะลงได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงนะคะซุปตา2550 Gala Night นั่นเองค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะจ๊ะเริ่มต้นที่ท่านแรกได้เลยนะจ๊ะพร้อมแล้วเนาะ นะครับ พร้อมแล้วนะจ๊ะ
ท่านแรกนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ผู้โชคดีนะคะ คุณธัญพร หิรันสาลีนะคะ ได้มีการประมูลนะคะของ
น้องมีนนะน้องมีน
น้องมีนมิ้นไปค่ะ
ครับและต่อเนื่องเลยนะครับผมขอเชิญคุณโอริสราดำรงผลด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนมารับนะครับได้ประมูลของน้องอเล็กซ์
และท่านต่อไป
Teeradetch ครับ
และท่านต่อไปนะคะ คุณพลนะคะ เป็นตัวแทนของผู้โชคดีนะคะ ที่มารับของพี่เคน ธีรเดชค่ะ
ครับและขอเชิญคุณปุณยานะครับแย้มวงประมูลของน้องเจมส์มาได้ไปนะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่ามาในงานสุด exclusive ของเราในวันนี้นะคะ กับ Gala Night นะคะ กับซุปตา2550 นะคะ ขอบคุณนะคะอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะผู้บริหารนะคะเหล่าดาราซุปตาตัวจริงของเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนครับ
ขอบคุณจริงๆ Gala Night นะคะวันนี้
เดี๋ยวบูไปก่อนเดี๋ยวบูไปก่อน
เรา ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวกลับไปดูละคร โอ้เนี่ยลุยกันหนัก
โอ้เต็มที่มากๆเชิญกลับไปนั่งที่ได้เลยนะคะ จะได้ดูละครพร้อมๆกันนะคะกับซุปตา250วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของเขาครับทุกคน ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ ขอถ่ายรูปรวมนะขอเซลฟี่รวมได้ไหมเดี๋ยวพี่เอจะต้องมาแล้ว ดี เพื่อเป็นการไม่ขวางทางลิฟต์ ได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเซ็กซี่ ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ ครับไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากบ๊ายบายครับเจอกันบ๊ายบายครับ
กันไปหมดเลยแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
คุณสามารถที่จะติดตามพวกเราได้นะคะ
ครับ
ผ่านทางช่อง 3 นะ TikTok นะคะ Facebook นะ แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะพี่เดี่ยวนะ
ครับมีแอปพลิเคชันที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่ฮิตกันตรงกลางเลยเท่มากครับขอบคุณด้วยคุณเกตปริพรและคุณพลนวัฒน์ฮะ
ค่ะ ขอเสียงให้ซุปตาคุ้มแรกของเราหน่อยได้ไหมคะทุกท่านค่ะ
น่ารักมากๆนะครับก็กำลังมีผลงานต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ทั้งสองท่านเลยนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหารเราให้เกียรติในวันนี้อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ
ท่านแรกของเราเนี่ยคุณสุรินทร์ก็คือหนึ่งเบื้องหลังของเราซุปตา
ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็พี่เกดของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นซุปตา อันดับต้นๆของช่อง 3ของเรา
หรือเรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วครับตอนนี้
ซุปตารุ่นพี่และน้องพลวัฒน์นะคะอีกหนึ่งซุปตารุ่นน้องของเรา
โอ้อันนี้ก็จะคือ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอถ่ายภาพกับพวกเราหน่อยนะครับอันนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นครบทุกคนเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วคุณเกตนี่คุณยิ้มเขินๆนะครับ
คุณเกรซก็คือ แอบมาคุยหลัง
แล้วก็หวานนะครับมาในชุดทักซิโดสีขาวดำนะฮะส่วนโซสตรีก็จะเป็นสีดำทองตัดกันสวยงามมากๆเลยครับ
ใช่แล้วนะคะมาแรงทั้งคู่นะคะสำหรับ สองคนนี้
ครับผมแล้วก็มีผลงานด้วยนะ และแน่นอนครับต่อเนื่องครับผมทางบ้าน
พร้อมจะมาแทนที่พวกเราเสมอ
เสริมดีกว่าเสริม
อ๋อไม่ตรงเขาเรียกว่าตรงคอนเซ็ปต์ของซุปตา2550ไง
ถูกต้องคือความหลากหลายในช่อง 3เราจะเห็นในที่อยู่แล้วนะครับหลากหลาย character นะฮะหลากหลายแบบเพื่อให้เหมาะกับละครในแต่ละ
ใช่แล้วนะคะ
character ด้วยนะครับ โอ้โหหล่อจริงๆ
หล่อทั้งนะคะทั้งสามหนุ่มเลยถ่ายภาพเลยนะคะตรง backdrop ตรงนี้นะคะแล้วก็รูปต่อไปนะคะสาวสวยหุ่นดีนะคะน้องแคร์ฉัตรธริกานะคะ
เอาถ่ายรูปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่แล้ว
ดีครับ
มาด้วยชุดสี แดงกำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวนี้เธอสวยแล้วก็แซ่บหุ่นดีมากๆ ลงรูปในไอจีนี่บิกินี่ตลอดเลย
<laughs> นี่
นี่คือคนก็คุณเก่งนะคะ
เห็นไหมครับบอกแล้วว่าของเรานี่รวบรวมทุกสาขานะสวัสดีสามหนุ่มนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูป
สวัสดีนะคะ ไม่ได้มีแค่เหล่าดาราซุปตาอย่างเดียวนะคะยังมี
ครับ
มิสต่างๆนะ แล้วก็ รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ นักร้อง
แรปเปอร์
คือใครก็ตามที่เรียกได้ว่าโดดเด่นซุปตามาหมดเลยโอ้โห
ถูกต้อง
เดินสับมาเลยนะคะ
นี่เป็นสาวที่สนุกสนานมากๆนะครับ
อยากจะหมุน
แข็งแรงสุดๆแข็งแรงสุดๆที่เธอหมุน4
360 องศาได้แบบเขา
รอบแล้ว
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เยอะมากจริงๆฮะ แฟนคลับเยอะมากจริงนะครับ สาวคนนี้ วันนี้ชุดกาล่าไนท์ของเธอเท่มากๆ
น่ารักมากๆนะคะ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่มากๆนะครับสวัสดีน้องๆทั้งสองคนนะครับ
น้องมิ้นนะคะ น้องมิ้นรัญชน์รวีนะคะ แล้วก็น้องมีน พีรวิชญ์นะคะ
นี่คือคลื่นลูกใหม่นะครับที่จะมาแสดงฝีไม้ลายมือให้เราเห็นกันในเรื่องนี้
ใช่แล้ว
คู่สองเลยคู่สองเลยขอเชิญนะครับพารากอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ แหม่ โอปป้าของเรานะคะกับซุปตาร์2550ค่ะ
พี่เคนนี่
กาลเวลาก็ทำร้ายเขาไม่ได้เหมือนกัน
ผมยืนนึกอยู่ว่าผมเจอพี่เคนประมาณเรื่องกระทิงประมาณ10 ปีอะเหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะ
พี่แอนก็เหมือนกันนะคะ
โอ้พี่แอนก็สวยงามตลอดเวลานี่ อุ้มเรื่องแบบว่าสวรรค์เบียดอุ้มรักเพิ่งจบไปหรือเปล่า
ใช่
โอ้สวยงามน่ารักในทุกนั้นเลยสวัสดีครับ
เหมือนเพิ่งดูอุ้มรักเมื่อคืนเลยอ่ะ เดี๋ยวเชิญพี่แอนพี่เคนถ่ายภาพด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับคู่ก่อนนะครับ
นี่